ครับ ผม ได้รับการประสานจากท่าน เจ้าวาดวัดธรรมปัญญารามนะครับ วัดธรรมปัญญารามซึ่งผม ไป ตอก ไม้มงคลเพื่อจะทำการก่อสร้างอาคารเรียนให้ สามเณรที่ เกเรติดยาเนี่ยเข้ามาเรียนหรือลูก ที่วัดธรรมปัญญารามบางม่วง ที่อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐมนะครับ ต้องใช้งบประมาณ ประมาณสามสิบล้านผมก็ได้บอกบุญให้ญาติมิตรแล้วก็ เอฟ ซี ร่วมทำบุญ นะครับร่วมทำบุญกับวัดธรรมปัญญารามด้วยผมอยากจะสร้าง อาคารเรียนนี้ให้เสร็จนะครับไม่ใช่อาคารเรียนที่ เอาชื่อผมหรือนามสกุลผมหรือของท่านเจ้าอาวาสไปนะครับ ก็ตั้งอาคารเรียนวัดธรรมปัญญารามเนี่ยฮะ ทำเสร็จก็ มอบให้ทางราชการ เราทำบุญแต่อันนี้ คือทางเจ้าวาดเนี่ยสร้างอาคารเรียนเสร็จไป หลังหนึ่งแล้วนะครับเป็นเงินหลายสิบล้านนะครับ ท่านก็ไม่ได้เอาเป็น ของวัดท่านก็มอบให้กับทางชุมชนมอบให้ทางโรงเรียน แต่ว่าพอมอบอาคารเรียนไปนั้นปุ๊บมันก็มีพวกลูกเนนเนี่ยพวกเนนเนนเนี่ยมา มาเรียนเราก็ไม่มีอาคารเรียนให้เนน ก็เลยต้องมาสร้างอาคารเรียนใหม่อันนี้ ไม่มอบให้สหวิชาชีพให้ผู้หญิงผู้ชายมาปนกันกับเนนแล้ว เนนก็ยังเด็กอยู่ไงก็เลยเอาเนนเนี่ยมาจะอยู่อาคารนี้ให้เรียนศึกษาธรรมะด้วยให้เลิกแว้นให้เลิกยาเอามาเรียนตรงนี้ นี่เป็นภาระหนักนะ ของเจ้าวาดที่จะต้องสอนเนนอะไรให้เป็นคนดี เขาจะมาบวชกันห้าปีหกปี ผมก็ถือว่า เป็นบุญกุศล ดีกว่า ไป ให้วัดที่ เอาเงินไป ซื้อรถเก๋งรถประจำตำแหน่งนะครับ ผมเห็นด้วยกับพระที่ เอาเงินไปสร้างโรงพยาบาลอย่างหลวงพ่อคูณอย่างเงี้ยหลวงพ่อคูณปริสุทธโธอย่างเงี้ย เห็นด้วยนะครับ ก็เรียนเชิญพุทธศาสนิกชนแล้วก็ เอฟ ซี ร่วมกันทำบุญ กับวัดธรรมปัญญารามบางม่วงนะ บัญชีผมก็แปะกับเขาไม่เป็นนะครับบัญชีของวัดเนี่ยนะฮะ ถ้าช่วยกันคนละร้อยบาทเนี่ยช่วยทำบุญคนละร้อยบาทเนี่ย ผมว่า ก็จะสำเร็จเร็วนะครับ ตอนนี้ผ่านมาไม่กี่วันเพิ่งได้ ประมาณล้านบาทท่านเจ้าวาดแจ้งยอดผมมาว่าเพิ่งได้ล้านบาทนะครับ ก็จะเชิญชวนท่านเรื่อยๆเดี๋ยวท่านลืมนะครับ วันนี้ถือเป็นวันดีนะครับ เดี๋ยวนี้มันโอนเงินกันเร็วไงโอนกันคนละร้อยบาทร้อยบาทร้อยบาทอย่างเงี้ยนะฮะ ไปทำบุญอนุโมทนาบุญด้วยกันนะ ถามว่าทำบุญแล้วมันได้อะไร ผมเชื่อเรื่องกุศลผลบุญในอดีตชาติ ที่ผมมีร่างกายครบสามสิบสอง พูดได้ ได้มีงานทำได้มามียศตำแหน่งเป็นบุญผลบุญจากอดีตชาติ ชาตินี้ผมก็ทำผมต่อเนื่องไป นะครับ คนเกิดจากพ่อแม่เดียวกัน ยังแตกต่างกันเลย ผมไม่ได้ไปมองคนอื่นเอาแค่ผมกับน้องชายผมเนี่ย เกิดจากพ่อเดียวกันแม่เดียวกันเรียนมาเหมือนกัน ผมวิบากกรรมเยอะ โดนไล่ออกมาสามแห่ง กว่าจะพบความสำเร็จ น้องผมเรียนมาไม่โดนไล่ออก จบมาได้ทำงาน ผม วิสามัญคนร้ายไปเยอะมาก เยอะมาก บอกไม่บอกตัวเลขนะครับ น้องผมไม่เคยที่จะไปฆ่าแกงใครสักคนแต่กลายเป็นว่าต้องโดน โจรมา ฆ่า เมื่อปีห้าแปด ผมว่าเป็นวิบากกรรม บ้านผมตาผมโดนโจรปล้น ฆ่า บ้านพ่อแม่ผม ก็มาโดนปล้นซ้ำอีก ผมถือว่าเป็นวิบากกรรม ในอดีตชาติ นะครับ ชาตินี้ก็ต้องทำให้ดี นะฮะ ใครจะมียศตำแหน่งอะไรยังไงมันก็ ตายทุกคนนะครับ ตายทุกคน แต่ก่อนจะตายเราก็ทำความดีเท่าที่เราทำได้นะครับ ผมเลขบัญชีท่านลองเซิร์ชดูครับไอ้วัดธรรมปัญญารามบางม่วง อำเภอสามพรานนครปฐมเนี่ยนะฮะเขามี เลขบัญชีอยู่ช่วยกันทำสักคนละร้อย ผมว่าสำเร็จอาคารนี้สำเร็จนะครับ เท่าไหร่ก็ได้ครับ เขาไม่มี ไม่มี เรามีเท่าไหร่ก็ทำไปตามที่ใจเราศรัทธานะครับขอบคุณ เอฟ ซี นะครับ ส่งเงินจากต่างประเทศมาให้นะครับ เป็นเหรียญออสเตรเลียนะฮะ ขอบคุณ นะครับ เป็นเงินฟรังก็มีนะครับ เงินฟรังก็มีนะครับจากออสเตรเลียเป็น ยู เอส ก็มีขอบคุณ เอฟ ซี มากๆเลยครับที่ กรุณาผมนะครับ ผมเอง มองว่า ผมทำบุญตลอดฮะทำบุญตลอดเท่าที่กำลัง ผมจะทำได้นะครับ